สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนทั้งสองกลุ่มนะครับ ทั้งกลุ่มฟันตัดแล้วก็กลุ่มกันขอบนะครับ เอาคลิปนี้นะครับอาจารย์จะนำเทคนิคการปรับหน้าหินนะครับ มาฝากนักเรียนทั้งสองกลุ่มนะครับ หินเจียที่เราใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยรูปทรงของหน้าหินนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามการใช้งานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคอยปรับหน้าหินให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับหรือบางครั้งหินใหม่นะหินที่เราซื้อมาใหม่ แกะกล่องเลยเนี่ย ในส่วนที่ด้านข้างของหินนะฮะที่มันเป็นเหลี่ยมนะเราก็ต้องปรับให้มันกลมนิดนึงนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมีวิธีแนะนำนะครับว่าเราควรจะใช้ หินแบบไหนนะครับที่จะมาปรับหน้าหินนะครับ เมื่อก่อนอาจารย์เคย แนะนำนะครับ รุ่นก่อนๆไปให้ใช้เหล็กในการปรับหน้าหินนะครับ บางคนถึงกับลงทุนซื้อค้อนนะครับมาเพื่อปรับหน้าหินนะครับ แต่ว่านะครับข้อเสียในส่วนนี้นะครับ ข้อเสียของการปรับหน้าหินด้วยเหล็กก็จะทำให้เกิดเสียงดังนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานเกินไปนะครับ วันนี้อาจารย์จะมีวิธีแนะนำนะครับสำหรับการปรับหน้าหินนะครับ มาดูกันครับ ครับจะเห็นได้ว่านะครับหน้าหินนะข้างนี้นะครับมันสึกนะครับ เนื่องจากข้างนี้อาจารย์จะ ใช้เจียฟันบนนะฮะบ่อยนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดร่องตรงนี้ขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็ไม่พร้อมใช้งานนะครับ อยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งานถ้าเรา ทำงานต่อไป มันจะทำให้ งานเราออกมาไม่สวยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรับกันนะครับ การปรับหน้าหินนะครับ เราก็จะใช้หินไฟนะครับ หินน้ำก็ปรับได้นะครับ แต่ว่าหินน้ำนะมันจะใช้เวลานานไปหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครที่ เป็นช่างอยู่แล้ว แล้วก็ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วหินเจียที่เราใช้เกือบหมดแล้วเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากในการปรับหน้าหินนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดูนะครับ อาจารย์ก็จะมีอยู่2ก้อนนะครับ จะมี นั่นก้อนหนึ่งแล้วก็อันนี้ใช้ปรับหน้าหินไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็รูปทรงก็ จะเป็นสภาพนี้นะครับ การปรับหน้าหินนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาปรับหน้าหินทุกครั้งนะครับ เราจะต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ และหินของเราตัวนี้เราก็จะต้อง ใช้กับน้ำฉีดก่อนนะครับ ถ้าเราเอาแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับ เอาหินแห้งๆอย่างเงี้ย มาปรับนะครับ หินกับหินกระทบกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นรู้เปล่าครับ เกิดระเบิดนะครับ เกิดประกายไฟระเบิดเลยนะครับ ล้อเล่นนะครับ มันจะทำให้เกิดฝุ่นนะครับฝุ่นกระจายทั่วห้องเนาะ เราจะ ฉีดน้ำก่อนแล้วก็เอาหินก้อนนี้นะไปแช่น้ำนะครับแล้วเราก็มาทำการปรับนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นมันกระจายทั่วห้องนะครับมันจะทำให้ห้องทำงานของเราสกปรกนะครับ นะเดี๋ยวอาจารย์จะแช่ให้ดูนะครับ เราก็แช่น้ำเลยนะครับ แช่น้ำแล้วก็เปิดน้ำลงไป แช่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์จะกลับไป ฉีดน้ำที่หินเจียก่อนนะครับ ตรงหินตรงส่วนนี้เราก็จะใช้ พวกขี้ฉีดนะครับ ฉีดตรงหน้าหินนะครับ เพื่อไม่ให้ มันฝุ่นมันกระจายเต็มห้องนะครับ อาจารย์เคยทำแล้ว ตอนที่ไม่ได้เอาไปแช่น้ำนะครับฝุ่นเต็มห้องเลย นิดนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะมากนะ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็หินก้อนนี้นะครับ เตรียมเลย นะครับเดี๋ยว อาจารย์ขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึงนะครับ ครับจากนั้นเราก็เปิดเครื่องนะครับ น้ำที่เราฉีดไปเมื่อกี้มันก็จะสะบัดออกมานะ เสร็จแล้วเราก็ ทำการปรับเลยนะครับก็เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนฝั่งที่มันสึกนี่นะ แล้วก็สไลด์มาฝั่งนี้นะครับ นะเริ่มดีแล้ว โอเคครับเรียบร้อยนะ ทีนี้หินก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะฮะ เดี๋ยวจะเครื่องแป๊บหนึ่งนะ จะเห็นได้ว่าเศษหินกองอยู่เต็มเลยนะทั้งหล่นพื้นด้วยนะฮะ นี่ถ้าเราไม่แช่น้ำมาก่อนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นฝุ่นนะครับ เนี่ยที่เราเห็นอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นฝุ่นกระจายทั่วห้องเลย จากห้องที่เราสกปรกอยู่แล้วเนี่ยมันจะยิ่งสกปรกขึ้นไปอีกนะครับ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์ใช้ตัวนี้เบรกนะ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะครับ นะครับทีนี้ก็มาดูกันนะครับ หินที่เราปรับแล้วนะเห็นไหม หน้าหินตรงนะหน้าหินตรงนะครับรอยเมื่อกี้หายไปนะครับ นะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน นะแป๊บเดียวเองนะครับเห็นไหมแต่ถ้าเราใช้หินน้ำนะฮะหินน้ำมาปรับนะครับหินน้ำมันก็จะสู้หินไฟไม่ได้นะครับเพราะหินไฟเนี่ยมันมีความแข็งนะครับ หินน้ำก็จะสึกเยอะกว่าหินไฟนะครับ อันนี้ก็ ถ้าใครมีหินไฟก็จะใช้หินไฟปรับมันก็จะไวนะครับ นะให้เป็นอย่างนี้ ส่วนด้านนี้ด้านขวาเนี่ย ก็จะอยู่ในสภาพที่กลมๆหน่อยนะครับเพราะว่าอาจารย์ทำหลังเว้านะครับการทำหลังเว้าว่าหินด้านนี้จะต้องกลมๆหน่อยนะครับ เนี่ยต้องเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้ อาจารย์ใช้เจียร์ฟันบนนะครับ ก็จะต้องเป็นเหลี่ยมหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าใครไม่มีทางเลือกนะครับใช้เหล็กก็ได้นะครับแต่ว่าเหล็กจะใช้เวลานานมากนะครับเกือบชั่วโมงนะครับ นะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับ ก็ไม่ยากนะครับถ้าใครมีหินไฟนะครับก็จะปรับหน้าหินได้ไวนะครับถ้าเป็นหินน้ำก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ นะ ถ้าไม่มีทั้งสองอย่างก็คงต้องใช้เหล็กนะครับแต่ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะฮะครับ ก็แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการปรับหน้าหินนะครับก็ ลองไปทำกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ